นี่ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ไปถ่ายทำให้เห็นช่องเขาขาดนะครับ ของคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรนี่ครับเห็นไหมครับ ช่องเขาขาด ปี 2520 หรือว่าเมื่อ 48 ปีที่แล้ว ผู้ร้ายก็จะซุ่มยิงพระเอก ที่ขับรถผ่าน ช่องเขาขาดนะครับนี่ครับ ก็ซุ่มยิงมาจากข้างบนจุดข้างบนนะครับยิงแล้วก็ตกลงไป ที่ ขอบถนนด้านล่างนะครับ นี่แหละครับเขาใช้ช่องเขาขาดในการที่ถ่ายหนังนะครับให้ได้มุมภาพสวยๆนะครับว่ายิงตรงนี้แล้วสวยผู้ที่อยู่ในจอตอนนี้ก็คือคุณนิรุตศิริจันยา นะครับช่องเขาขาดก็จะหมดอยู่เพียงแค่นี้แหละครับทีนี้มาดูอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ที่หนังไทยในสมัยก่อนนะครับ ชอบไปถ่ายเขาเรียกเป็นหน้าผานะครับชาวบ้านเขาเรียกว่าผาไทร็อกนะครับอยู่ที่สระบุรี นี่ครับ เหมือนเป็นการผ่าภูเขาทั้งลูกนะครับ ให้เป็น ทุ่งโล่งให้เป็นทางเดิน แล้วก็เลยเกิดเป็นหน้าผาขึ้นมานะครับ วันนี้หนังเรื่องขยี้มือปืนของคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตร ก็ไปใช้สถานที่ตรงนี้แหละครับถ่ายทำหนัง คนนี้คุณชัยยาสุริยันคนนี้คุณกรุงศรีวิไลนะครับจะมาดวลปืนกันตรงนี้ ที่เห็นในหนังนี่ เกือบทั้งเรื่องนะครับมักจะถ่ายในสถานที่ที่เป็น สถานที่เฉพาะแล้วก็ในโรงถ่ายนะครับ ของคุณวิจารณ์นี่จะมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับในช่วงปี15 16 17 18เรื่อยมานะครับส่วนใหญ่จะ อยู่ในโรงถ่าย ก็นานๆจะออกมาข้างนอกอย่างนี้ให้เห็นนะครับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับหน้าผา ขึ้นอยู่กับ วิธีการวางมุมกล้องให้หน้าผาดูเด่นนะครับ จริงๆจุดนี้ ถ้าสระบุรีเขา คิดถึงเรื่อง ตัวเองนั้นเป็นจังหวัดที่ มีกองถ่ายไปใช้สถานที่ถ่ายทำหนังมากที่สุดนี้ก็น่าจะ มีการบันทึกเอาไว้นะครับ เพราะว่า จะมีคนส่วนหนึ่งนะครับที่ดูหนังนะครับ แล้วก็จำสถานที่นี่เด็กชายเดชดวงนะครับวิ่งมาดูครับเห็นไหมครับมีกระโดดตีลังกา อย่างกับ <laughs> เรื่องคนสู้คนของคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรก็มีอย่างนี้นะครับตีลังกาด้วยนะครับ นี่ครับคุณกฤษณะอำนวยพรอยู่ด้านบนนะครับ ต้องซูมขึ้นไปนะครับไม่งั้นยากนะครับ ก็จะสู้กันนะครับก็เลย ต้องมาดีกัน คุณนิรุต สิริจันยานะครับวิ่งเข้ามา และอีกสถานที่หนึ่งนะครับนอกจากผาไทร็อกที่สระบุรีแล้วเขาไปถ่ายที่ สถานีอนามัยแน่ๆนะครับเห็นไหมครับผมหยุดป้ายให้ดูมีเครื่องหมายของกาชาดหรืออนามัยแต่ว่าเขาถ่ายผ่านต้นไม้ไปนะครับ ก็เลยถูกต้นไม้บังก็เป็นการจงใจนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้รู้ว่าไปถ่ายทำสถานที่ใดอาจจะเกี่ยวข้องกับ location ของหนังนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ก็จะหมดเพียงเท่านี้ครับ